เอ้า
มันมีหรือไงล่ะกูไม่กิน
แม่ยายชอบไอ้เขียวๆนี่ชอบ แม่ยายเป็นคนชอบสีเขียว วันนี้จะทำกับข้าวให้แม่ยายกิน มาต้มไก่ต้มยำไก่ หม้อ น้ำ ข่า ตะไคร้ ล้างไก่ ใส่ไก่ครับผม น้ำปลา ผงนัว เกลือ ผงเขียวแม่ยายชอบสีเขียวก็ต้องผงเขียวไป ผงเขียว เอาที่แม่ยายเขาชอบแล้วกัน ทำอะไรอ่ะ ได้ อ่ะ อะไรไอ้เป๋
ต้มอะไร
ต้มไก่อะดิ
ไหนอะ
เนี่ย ต้มให้แม่ยายกิน
โอ้โห
ต้มไก่
กูก็ไม่กิน
เข้ากับรถมาล่ะ
เออ เข้าเลยสีเดียวกันเลย
ชิมป่ะชิมป่ะ
ไม่เอา กินไม่ได้ ไม่เอาไม่เอา
กูไม่เอากูไม่เอาแต่แม่ยายผมชอบไง ขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปครับใบกะเพรา เพื่อความหอม ใส่ เพื่อความหอม นี่ครับเสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับต้มไก่เขียวแม่ยายนะครับนะไปเดี๋ยวตักไปให้แม่ยายชิมกันว่าอร่อยขนาดไหนมาครับตักเลยครับ พี่น้อง งานนี้แม่ยายรักแน่นอน ทำรสข้าวเขียวไปแล้ว ต้มไก่เขียวให้กิน
ปลื้ม
ปลื้มใจแน่นอนเพราะว่าแม่ยายเป็นคนรักธรรมชาติชอบสีเขียวนะครับนี่นะ อ้าวนี่ เอาไปเลยน่องเดียวเต็มๆไปเลยคนเดียวนะครับนี่อู้ร้อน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  นี่น้ำโอ้ แม่ยายชอบ ไอ้เขียวๆนี่ชอบ เรียบร้อย นี่ครับ มา ไปครับ ให้แม่ยายกินกันครับ ไป แม่ ต้มไก่เสร็จแล้วครับ นี่ครับ แม่ครับ นี่ต้มไก่ที่คุณแม่ชอบครับ สีเขียวธรรมชาติ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวมึงรอกูก่อน
โอ้ จะไปเอาข้าวเหรอครับ โอ้ย ไปเอาข้าวสวยร้อนๆเหรอ โอ้โห บอกแล้วครับ แม่ยายรักผมมากเลยนะครับ มาละ อุ๊ย
มึงแกล้งกูเหรอ ไก่สีเขียวเนี่ยจะต้มให้กูกิน
เอาก็แม่ยายชอบไง สีเขียวว่าที่แม่ยายชอบไง เอ้า
มันมีหรือไงล่ะ กูไม่กิน
มีดิแม่ ต้มไก่เขียวทำไมไม่มีอ่ะ เนี่ย
ไป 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 ไป
เนื้อยุ่ยๆเลยเนี่ย หนังเขียวตึงนั่นเนี่ย นี่
ใส่อะไรมาให้กูกินก็ไม่รู้
ลองดูก่อนเนี่ย หนังเขียวปึงเขียวอีอย่างเงี้ย ลองไหม
ไม่อะ
ไม่ลอง
ไป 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 ไปสักที โอ้โห มึงนี่เนาะ
ผิดอะไรอ่ะ เอาข้าวมาไม่รักก็ไม่รัก แกไม่ยอมให้ไว้ผมสักทีอ่ะ
ก็มึงทำให้มันดีๆมั่งสิ วันนึงจะป่วนซะกู จะแกล้งซะกูเนี่ยแหละ
เนี่ย
อ่ะ ก็ดูสิละสีอะไรเนี่ย ไก่
แกชอบธรรมชาติสีเขียวใช่ไหม หน้าฝนเนี่ย ฝนมันตกมา หญ้าก็เขียวชอุ่ม รถก็เขียวชอุ่ม ไก่ก็เขียวชอุ่ม ต้มไก่ก็เขียวชอุ่ม แกไม่ชอบหรือไง
ไป ยกให้มึงกิน ยกให้มึงกินไปเลย